บุรีรัมย์เมืองแห่งปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม บุรีรัมย์ไม่ได้เป็นแค่เมืองทางผ่าน แต่เป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่และเรื่องราวสุดว้าวมากมาย หากจะเล่าให้สนุกต้องบอกว่านี่คือเมืองที่เหมือนมี time machine พาเราย้อนกลับไปหลายยุคหลายสมัยเลยทีเดียว 1. ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ดินแดนแห่งภูเขาไฟ ก่อนที่ใครจะมาสร้างปราสาทบุรีรัมย์เคยเป็นดินแดนที่ร้อนระอุและน่าตื่นเต้น กำเนิดจากไฟ รู้ไหมครับว่าในพื้นที่บุรีรัมย์มีภูเขาไฟที่ดับแล้วถึง 6 ลูก เช่นเขาพนมรุ้ง เขาอังคาร เขาคอกภูเขาเหล่านี้ไม่ใช่แค่เนินเขา แต่เป็นหลักฐานทางธรณีวิทยาที่บอกเราว่าดินแดนนี้เคยมีพลังงานมหาศาล ร่องรอยแรก นักโบราณคดีพบเครื่องมือหินและโครงกระดูกโบราณ แสดงว่ามีคนเคยอาศัยอยู่ในบริเวณนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วครับ 2. ยุคขอม ทวารวดีเขมรโบราณเศร้ารุ่งเรืองด้วยปราสาท ช่วงนี้แหละคือโกลเด้นเอจที่ทำให้บุรีรัมย์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ราวศตวรรษที่ 15-18 พุทธศตวรรษที่ 15-18 ดินแดนแถบนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอม หรือเขมรโบราณ ปราสาทเป็นร้อย บุรีรัมย์มีกลุ่มปราสาทหินขนาดเล็กใหญ่กว่า 60 แห่ง เหมือนเป็นเมืองหลวงทางศาสนาเลยก็ว่าได้ พระเอกตัวจริง ปราสาทหินพนมรุ้งนี่คือที่สุดของที่สุด สร้างขึ้นบนปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วเพื่อถวายแด่พระศิวะเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูที่แสดงถึงความเชื่อเรื่องเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาล ลองคิดดูนะครับว่าคนสมัยก่อนต้องใช้แรงงานและเวลามากมายขนาดไหนในการแบกก้อนหินขึ้นไปสร้างบนยอดเขา ยิ่งไปกว่านั้นคือความมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมที่แสงอาทิตย์จะส่องลอดช่องประตูถึง 15 ช่องเป็นการจัดเรียงที่แม่นยำจนเหลือเชื่อ รองพระเอกสุดเท่ ปราสาทเมืองต่ำเป็นอีกหนึ่งปราสาทที่สวยงามมีสนามล้อมรอบแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการวางผังเมืองและเทคโนโลยีการชลประทานในสมัยนั้น เกร็ดสนุก ในจารึกสมัยขอมเรียกดินแดนแถบนี้ว่า เมืองนรีรูม ซึ่งแปลว่า เมืองรื่นรม หรือเมืองสงบ สอดคล้องกับชื่อ บุรีรัมย์ในปัจจุบัน 3. ยุคอาณาจักรอยุธยาและธนบุรี หัวเมืองชั้นนอก หลังอาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจลงดินแดนบุรีรัมย์ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรไทย เปลี่ยนชื่อบ่อย ในยุคนี้บุรีรัมย์ยังไม่ได้ชื่อนี้เสียทีเดียวเคยเป็นแค่เมืองเล็กๆ หรือหมู่บ้าน เป็นทางผ่าน เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้ชายแดนจึงเป็นเส้นทางเดินทัพและติดต่อระหว่างสยามกับอาณาจักรเพื่อนบ้าน แต่ยังไม่โดดเด่นมากนักเป็นเหมือนหัวเมืองชั้นนอกที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อย 4. ยุครัตนโกสินทร์กำเนิด บุรีรัมย์อย่างเป็นทางการ เรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้นในยุคนี้ ชื่อที่คุ้นเคย ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีการรวมเมืองเล็กเมืองน้อยเข้าด้วยกันเพื่อจัดระเบียบการปกครอง ปีพุทธศักราช 2319 ได้มีการสถาปนาเมืองขึ้นและได้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า บุรีรัมย์ โดยจัดตั้งเป็นเมืองจัตวา เมืองชั้นเล็ก สังกัดการปกครองของกรุงเทพ การพัฒนา มีการสร้างศาลากลางการวางผังเมืองการพัฒนาถนนหนทาง เพื่อให้สอดคล้องกับการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลในสมัยรัชกาลที่ 5 5 ยุคปัจจุบัน จากเมืองปราสาทสู่ เมืองกีฬาโลก นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นที่สุด บุรีรัมย์ในปัจจุบันได้ฉายาใหม่ว่าเป็น Sport City ที่โด่งดังไปทั่วโลก ปรากฏการณ์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต้องยกให้ทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่สร้างกระแสความคลั่งไคล้ฟุตบอลและดึงดูดคนมาเที่ยวเมืองนี้ การสร้างสนามฟุตบอลมาตรฐานโลกอย่าง ช้างอารีนาที่มีความจุเป็นอันดับต้นๆของประเทศทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นศูนย์กลางของวงการกีฬา สนามแข่งรถระดับโลก การสร้างสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์คิทำให้บุรีรัมย์ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกอย่าง MotoGP ดึงดูดแฟนๆความเร็วจากทั่วโลกให้หลั่งไหลเข้ามา การท่องเที่ยวบูม การพัฒนาด้านกีฬาทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเติบโตอย่างก้าวกระโดดนักท่องเที่ยวไม่เพียงมาดูปราสาท แต่ยังมาดูฟุตบอลดูแข่งรถและสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น สรุปความสนุก บุรีรัมย์จึงเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง ความยิ่งใหญ่ในอดีต ด้วยปราสาทหินพันปีที่บ่งบอกถึงอารยธรรมของอันรุ่งเรือง ความทันสมัยในปัจจุบัน ด้วยสนามกีฬาและสนามแข่งรถระดับโลกที่นำพาเทคโนโลยีและคนรุ่นใหม่เข้ามา บุรีรัมย์จึงไม่ใช่แค่เมืองที่รื่นรมย์ตามความหมายเดิม แต่เป็นเมืองที่คึกคัก และเต็มไปด้วยความภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง